สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ54นะคะแอดมิน เจาะไม่เข้านะคะ54นะคะก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่างนะคะ78นะคะมาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะเข้าตัวตรงนะคะ นอยพิเศษนะคะ16นะคะหลุดไปนะคะตัววิ่ง1มานะคะ ส่วนล่างนะคะ35นะคะก็เข้านะคะเข้าตัวเน้นเข้าตัวชอบเข้าตัวตรงนะคะ นอยปกตินะคะ78ก็มานะคะเข้าซองเด้งนะคะเข้าตัวกลับนะคะถ้ามารอบแรกแล้วเราไม่ตามก็ได้เนาะพี่น้องจ้า ส่วนล่างนะคะ34นะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะ4มานะคะตัววิ่ง เจาะไม่เข้านะคะส่วน นอย VIP นะคะ00นะคะก็มานะคะมาตัวตรงนะคะ00นะคะ สรุป1 2 3สรุปแตก4นอยนะคะพี่น้องจ๋า เข้าตั้งแต่นอยเฉพาะกิจนะคะ นอยเฉพาะกิจเข้าล่างนอยพิเศษมาล่างนอยปกติเข้าบนนะคะนอย VIP ก็เข้าบนนะคะแตก4นอยนะคะยินดีแล้วก็ดีใจกับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะคะที่ได้แนวทางแม่นๆไปทุกคนนะคะเนาะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้าสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีนะคะ มี 0 มี 2 มี 1 มี 9 มี 8 นะคะสำหรับชุดเด่นนะคะ วันนี้ก็จะมีนะคะ 30 53 93 81 49 14 34 80 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะมี 52 74 69 นะคะ แล้วก็ 19 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 69 93 49 นะคะ แล้วก็ 34 แล้วก็จะเป็น 30 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า